ครับวันนี้วัดที่ 4นะครับ วัดอะไรนะครับ ครับวัดเขางวงช้างครับ
ครับตอนนี้เป็นวัดที่ 4 แล้วนะครับ วัดเขางวงช้าง กับกิจกรรม ของสมาคมดาวเงิน ส่งเสริมและทนุบำรุงพระพุทธศาสนา ถวายเทียนพรรษา 1 วัน 9 วัด ครับสมาคม ดาวเงินนำบุญมาฝากทุกท่านที่เข้ารับชม และติดตามคลิป ถวายเทียนพรรษา 1 วัน 9 วัด ทุกๆคลิปขอให้ท่านมีความสุขความเจริญ สิ่งใดสมความปรารถนาสุขภาพร่างกายแข็งแรง
อุปะกัปปะติ อิจฉิตังปัตตังสะมิชฌะตุ
โชคดีมีชัยจงเป็นของทุกท่านเทอญ
สัพเพ ปูเรนตุสังกัปปา